สวัสดีครับ ผมจะมาสอนเรียน skill อาชีพนักเวทนะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เวลสองร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยเออจะมาเรียน skill เนาะ วันนี้ผมจะมาสอนแบบ ไม่ซื้อของโกงนะครับ สำหรับคนที่ ไม่ลงทุนซื้อ M เนาะครับ นะครับ อันนี้ก็ผมก็เวลสองร้อยห้าสิบแล้วนะ เอ่อก่อนหน้านี้ผมได้เปิดกล่องเลเวล สองหนึ่งศูนย์ไปนะครับจะได้ออร่ามาสามสีนะครับอันนี้อยู่แค่หนึ่งวันนะครับหลังจากเปิดแล้วเนี่ยแนะนำให้รีบทำตัวเลยนะครับผม แล้วก็จะได้รีมาหนึ่งหลอดนะตัวรียังไม่ได้ใช้นะครับให้เก็บไว้ก่อน ก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเปิด กล่องเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับผม คลิกขวาเลยจะได้พลังใบมานี่เก็บไว้ลงกิจกรรมนะครับ แล้วก็ประดับโกนี่ทับประดับเอาไว้ก่อนนะ นี่เลย ประดับโกบวกสิบสามตัวนี้ให้เปิดเลยนะครับ เราจะได้เซตประดับมานะครับบวกสิบสาม ห้าวันนะครับ ตัวนี้ที่ต้องได้ใช้ก็จะมีสร้อยนะครับเพิ่ม status อย่างละหกสิบนะครับ กดใส่เลย แล้วก็แหวนนะครับผม ต่างหูใส่ไปเลยก็ได้ครับไม่ได้มีผลอะไรเนาะ แล้วก็มาแต่งสวยหน่อย เอ่อเขาแจกชุดนินจาขาวมาให้นะสามวันคลิกขวาเลยแล้วก็เอาไปทับกับชุดนะครับ ทับกับชุดหลัก อันนี้ เอามาทับกับชุดหลักแล้วก็เราลงกิจกรรมได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่จะเวลต่อนะครับ ไม่ต้องเอาไปทับชุดหลักนะครับให้ใส่ ชุดไปเลยครับให้ใส่ของทับไปเลยแบบนี้นะครับมันจะเพิ่มนะครับค่าประสบการณ์สองเท่านะครับ ถ้าเราเอามาทับกับชุดหลักแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะไม่เพิ่มค่าประสบการณ์นะครับผม อันนี้เอาไว้สำหรับลงกิจกรรมเนาะ โอเค หัวก็ทับเกาะไปเลยนะครับ เป็นไง เท่เลยนะครับโอ้โหเข้ากาถามากนะครับ อันนี้อัปเดตใหม่มาก็จะได้คาถาบวกสิบเลยนะครับแล้วก็ชุดบวกสิบนะครับ โคตรคูล โอ้โหคนใหม่ผู้เล่นใหม่มานี่แบบคูลจัดเลยนะฮะ เล่นฟรีๆเลยนะครับในห้าวัน แถมพอเลเวลสองหกศูนย์แล้วเนี่ยก็จะมีกล่องให้นะครับก็จะได้เหมือนเดิมเลยอันนี้ได้เซตแบบเมื่อกี้มาเลยนะครับห้าวัน สบายๆครับต่อไปเรามาเริ่มเรียน skill เลยครับ ก็ขึ้นรถนะครับ มาที่ตลาดปลอดภาษีเลยครับผม จุดเรียน skill นะครับ นี่วิ่งตรงมาเลยนะครับจะอยู่ในตลาดปลอดภาษีครับหลังตลาดปลอดภาษีหนึ่งนะครับนี่ มีครบทุกอาชีพเลยนะครับบางคนหาไม่เจอก็นี่เลยครับเปิด map มาก็จะอยู่ตรงใกล้ๆครูแนะแนวนะครับ พิกัดสามสิบสี่ ยี่สิบสามนะครับผม โอเคมาถึงที่เรียน skill แล้วนะครับ อันนี้ผมจะสอนเรียนแบบผสมนะครับ สายพาวกับสปินเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใส่คาถาพาวนะครับ นี่ แล้วก็ ให้ใส่ออร่าพาวนะครับผม ปึ๊บ กด C มาดูนะครับ ตอนนี้ค่าพาวเรามีอยู่ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เอ่อ จะเรียน skill พาวเนี่ยให้อัพไป เอ่อ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ใส่ของโกงเราก็ต้องอัพเพิ่มเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเงิน M นะครับ มีเงิน M ให้มานี่นะครับ เอ็น พี ซี ขายไอเทมสงครามนะครับผม นี่จะมีของโกงอยู่นะครับ มีปีกที่เพิ่ม status อย่างละ ยี่สิบ นะครับ ห้าสิบ เอ็ม แล้วก็ต่างหูนะครับ อย่างละ สิบ อันนี้จะเป็นตกชิ้นละ ห้าสิบ เอ็ม นะครับ นี่ หน้ากากนะครับ ทับแหวน ทับสร้อย พวกเนี้ย ถ้าเรามี M นะครับ ซื้อมาใช้เนี่ย status ตรงเนี้ยเราแทบไม่ต้องลงเลยนะครับ สำหรับอาชีพพระนี่คือแบบคุ้มมากนะครับ คือแทบไม่ต้องลง status เลยนะฮะ อันนี้จะสอนแบบ ไม่ซื้อเนาะ มา เริ่มกันเลย ก่อนอื่นเลยผมจะลงค่าพาวไว้ก่อนที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยลงลงเพิ่มเนาะ นี่ลงไปก่อนแค่นี้ นี่ครับ กด K ขึ้นมา อันนี้จะอยู่ใน ช่องของทวนนะครับ ทวนจะเป็นของพาวนะครับ ของพาวเนี่ย ณ patch ปัจจุบันนะครับ skill ที่จำเป็นต้องใช้เลยก็จะมีกงล้อพิฆาตนะครับ เอ่อ ท่าดาวแดงนะครับ แล้วก็หอกสังหารนะครับผม จะมีสาม skill หลักตัวนี้นะครับ ที่ได้ใช้เนาะ ส่วนโจมตีของสายสปินนะครับ จะมียันนะครับ ตัวนี้ ยัน แล้วก็ เอ่อ พลังระเบิดน้ำแข็ง แต่มีแต่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาท่าพลังระเบิดน้ำแข็งของโจมตีของสายสปินเนี่ย เราจะไม่ได้ท่าหอกสังหารของพาวมานะครับ เพราะว่าแต้ม แต้ม skill เราไม่พอเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆเอาหอกสังหารก็ไม่ต้องเอา ท่าพลังระเบิดน้ำแข็งนะครับ อันนี้ให้เลือกนะครับ ให้เลือกสองทาง แต่ว่าผมจะเอาท่า หอกสังหารมา เพราะว่ามันจะบอกว่ามันป่วนมาก เพราะว่า ถ้าเรายัน ยันใส่คู่ต่อสู้เนี่ย แล้วเราปาหอกตัวนี้เข้าไปอ่ะ เขาแทบจะไม่ได้ออก skill เลยนะครับ เขายืนนิ่งเลยนะฮะ ต้องบอกว่าคือมันผสมกันแล้วแบบโกงมากนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่แบบเลเวลสองร้อยหกสิบ หรือว่าแต้ม skill เยอะๆ แต้ม skill พอเนี่ย เราค่อยมาเรียน ท่าพลังระเบิดน้ำแข็งตอนสุดท้ายเนาะ โอเค นี่ผมจะมาเรียนของทวนก่อนนะครับ แรกเลยให้เรียน skill level หนึ่งนะครับ อันแรกเลยท่าแรกเลย เดี๋ยวหาก่อนนะ skill มันจะไม่เรียงเนาะ เออ อยู่นี่เลยอันแรกเลย โอเค อัพขั้นสามพอครับผม ต่อไปสกิลเลเวลสี่นะครับ นี่ อันนี้ก็อัพขั้นสามครับผม ต่อไปสกิลเลเวลยี่สิบเจ็ดครับ อันนี้เราจะเรียนแบบข้ามสกิลนะครับ ไม่ได้เรียนทั้งหมดเนาะ ถ้าเรียนหมดแต้มสกิลจะไม่พอนะครับ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ อันนี้จะเป็นสกิลตั้งรับนะครับ เพิ่ม Attack นะ ให้อัพขั้นสุดยอดไปเลยครับ ต่อไปสกิลเลเวลห้าสิบเจ็ดของพาว ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ สีฟ้าๆนี่นะครับ อย่าเรียนผิดนะ ไอ้นี้ไม่เอามานะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ให้เรียนท่าสีฟ้านะ ตัวนี้ ตัวนี้อัพขั้นสุดยอดครับ จะเพิ่มเลือดนะครับ สกิลนี้สำคัญนะครับผม โอเค ต่อไปสกิลเลเวลแปดสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด นี่ แปดสิบเจ็ด อัพขั้นสองพอครับ ต่อไปเก้าสิบเจ็ดครับ เก้าสิบเจ็ด อัพขั้นสามนะครับ ต่อไปเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดครับผม หนึ่งร้อยเจ็ด อัพขั้นสามเหมือนกันครับ ต่อไปสกิลเลเวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนี่อัพขั้นสี่นะครับผม โอ้ สี่ โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูนะ ตัวนี้เราสามารถเรียนสกิลเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดได้แล้วนะครับ กงล้อพิฆาต trick ในการ เรียนข้ามสกิล เราต้องมาดูก่อนว่าเราจะเอาสกิลไหน แล้วเราต้องเรียนสกิลไหนก่อนหน้านั้น ถึงจะสามารถเรียนสกิลที่เราจะเอาได้ อย่างเช่น พลังหอกสังหารตัวนี้นะครับ มันให้เรียนทวนโซนิกเลเวลห้าก่อน เราก็มาดูทวนโซนิกคือท่านี้นะครับ สกิลเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวนี้ ก็บอกว่าให้เรียนสกิลอีกสกิลหนึ่งขั้นสามเนาะ ก็จะเป็นสกิลนี้ สกิลเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดขั้นสอง เอ่อ ขั้นสามเนาะ เอ่อ พอมาสกิลเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย มันก็จะบอกว่าให้เรียนสกิลเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนี่นะครับ ขั้นสอง เห็นไหม เราต้องดูเป็นขั้นเป็นขั้นไปอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าอันนี้ถ้าผมจะ สอนเรียนแบบเป็นขั้นอย่างนั้นก็คือมันจะเสียเวลาเนาะ อันนี้ก็เรียนตามผมได้เลยนะครับ แล้วก็มาเรียนสกิลเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กงล้อพิฆาต ตัวนี้เป็นสกิลดับ เอ่อ สกิลตัดนะครับ ดีที่สุดแล้วนะครับ อัพขั้นสุดยอดไปเลย ต่อไป ท่าดาวแดงครับ สกิลเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ดาวแดง อัพขั้นสุดยอดครับผม อันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่ง step นะ ถ้าเพื่อนๆ จะเอาเอ่อถ้าโจมตี sprint ก็คือพลังระเบิดน้ำแข็งที่เป็น skill ตัดอีก skill นึงเนี่ย ก็ให้เรียนแค่สอง skill นี้มานะครับ แค่นี้นะจบนะ แต่ถ้าคนที่จะเอาแบบผมก็จะคือก็คือจะเอาพลังหอกสังหารเนี่ย ก็ต้องเรียนต่อครับนี่มาชี้ดู เห็นไหมทวนโซนิกเลเวลห้า เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ ก็นี่ทวนโซนิก เอ่อร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ให้เรียนร้อยสี่สิบเจ็ดขั้นสามนะครับ skill เลเวลร้อยสี่สิบเจ็ดก็บอกว่าให้เรียนร้อยยี่สิบเจ็ดขั้นสองโอเค เราก็มาเรียนต่อ ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ขั้นสอง ต่อไปร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบเจ็ดขั้นสาม ทวนโซนิกอยู่ไหนอ่าโอเค ทวนโซนิกเท่าไหร่นะ ทวนโซนิกขั้นห้านะครับผม ก็อัพเลยขั้นห้า นี่นะฮะ ก็จะได้ พลังหอกสังหารนะ สองร้อยสิบ โอเค อัพขั้นสุดยอดเลยครับ เท่านี้นะครับ เราก็ได้ skill พาวครบแล้วเนาะ สาม skill หลักนะครับ อันนี้ตัดนะครับ อันนี้เอาไว้หนืดนะครับ ทำให้คู่ต่อสู้วิ่งช้าลง อันนี้เอาไว้ขึงนะครับ เวลาเขาจะออก skill เนี่ย จะทำให้ชะงักนะฮะผม มีประโยชน์มากครับ สาม skill นี้สำคัญสุดๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น skill buff เลือดเนาะ จะเพิ่มเลือดให้เรานะครับผม ทีนี้ก็จบ เอ่อ ในช่วงในท่าของ skill พาวแล้ว ต่อไปนะครับ จะเป็นในโหมดของสาย sprint นะครับผม ให้ใส่คาถานะครับ คาถา sprint นะครับ เปลี่ยนคาถานะครับ อย่าลืมเปลี่ยนคาถานะครับ แล้วก็ให้ใส่ออร่านะครับ สีชมพูนะครับ อ๋อเขาเขียนว่าสีม่วงนะ โอเค ตอนนี้เราก็มีค่า sprint อยู่ ห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการ อัพ sprint นะครับ อัพ sprint นะ ลงไปก่อนนะ หกร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ ใช่ไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ลงไปก่อน หกร้อยยี่สิบ ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อยอัพเพิ่มนะ หลังจากที่เรียน skill เสร็จ กลัวมันจะเกินเนาะ เพราะว่าเราต้องประหยัดค่า point ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องเอามาลง dex นะครับ เพื่อเพิ่มความถึกนะฮะ เพราะ patch ปัจจุบันเนี่ย skill พาว damage เวอร์วังมากนะครับ คือถ้าไม่ลง dex เนี่ย โดนทีแบบแทบตายนะครับ มีเลือดเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ โอเค เรามาเริ่มเรียน skill buff ของสาย sprint กันก่อนนะครับผม skill buff ก็จะคือก็คือช่องนี้นะครับ ช่วยเหลือนะครับผม ก็ให้เรียน skill level หนึ่งนะครับ หาก่อนนะ โอเค เจอละอยู่ตรงนี้นะครับ skill นี้ให้อัพให้อัพก่อนนะ เอ่อ ให้อัพขั้นสองก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัพใหม่นะ ต่อไปก็จะเป็น skill level เจ็ดนะครับ skill level เจ็ดนะครับ ให้อัพขั้นสามนะครับ skill อันแรกนะครับ ขั้นสาม ต่อไปเลเวลสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ด อัพขั้นสามเหมือนกันครับผม ต่อไปเลเวลยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดอยู่ไหน อ่า อยู่นี่ ยี่สิบเจ็ดก็เอาไปขั้นสองก่อนนะ เราเรียนแบบข้ามให้ได้ครบทุก skill ก่อนแล้วเราค่อยมาอัพ อีกทีนะว่าจะเอา skill ไหนขั้นสุดยอดเนาะ โอเค ต่อไปเลเวลสี่สิบเจ็ดครับ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด อันนี้จะเป็นเอ่อ buff กันธาตุนะครับสำคัญมาก อัพขั้นสุดยอดไปก่อนเลย buff ที่สำคัญจะอัพขั้นสุดยอดไปก่อนนะครับ ต่อไป skill level ห้าสิบเจ็ดครับ ห้าสิบเจ็ดก็ขั้นสุดยอดครับผม อันนี้จะเพิ่ม speed ให้กับตัวเราเนาะเป็น skill ติดตัวนะครับ เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ต่อไป skill level หกสิบเจ็ดครับผม หกสิบเจ็ด อัพแค่ขั้นสองครับ เป็น skill เรียนข้ามเนาะ ไม่ได้ใช้อะไร ต่อไป skill level แปดสิบเจ็ดนะครับ แปดสิบเจ็ด นี่ อันนี้ใจแดงเนาะ อันนี้สำคัญมาก อัพขั้นสุดยอดเหมือนกันนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไป หนึ่งร้อยเจ็ดครับ อันนี้เฟนนะครับ เพิ่ม damage เนาะ สำคัญเหมือนกัน อัพขั้นสุดยอดไปเลย ต่อไป skill level หนึ่งร้อยสิบเจ็ดครับ อันนี้ชุบนะครับ ชุบ อันนี้ก็สำคัญนะครับ อันนี้ไม่ต้องอัพนะ คือให้มาขั้นสุดยอดเลยนะครับ ดีมาก very good ต่อไปจะเป็น skill คำอวยพรพระเจ้านะครับ skill level หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ นี่คำอวยพรพระเจ้า อัพขั้นสุดยอดไปเลยครับ อันนี้เป็น skill delay เนาะ ต่อไป skill ที่ต้องใช้ที่จะต้องใช้นะครับ สองร้อยเจ็ดนะครับ ให้เรียนเอ่อพลังฟ้าผ่าเลเวลสามก่อน พลังฟ้าผ่าก็จะเป็น skill นี้นะครับ skill ร้อยห้าสิบเจ็ด เขาก็จะให้เราเรียน skill ร้อยยี่สิบเจ็ดขั้นสามก่อนนะ แล้วก็มาเรียนนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ด อัพขั้นสามนะครับ นี่ก็จะสามารถเรียนพลังฟ้าผ่าได้นะครับ ร้อยห้าสิบเจ็ด ขั้นสาม ได้แล้วนะครับ พลังเวทเซียนเนาะ หาก่อนอยู่ไหนนะ นี่ไง โอเค ก็อัพขั้นสุดยอดไปเลย นี่ นี้แต้มสปินเราไม่พอนะครับผม ต้องการ หกร้อยยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มาลงเพิ่ม ยี่สิบสาม ต่อไปก็ หกร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เรียบร้อย เราก็จะได้ skill สุดท้ายนะครับ พลังเวทเซียนเนาะ ขั้นสุดยอด เอ่อ จะบอกตรงนี้นิดนึงนะ เผื่อเวลาเพื่อนๆจะได้เก็บแต้มไว้นะครับ ถ้าเราจะเรียน skill นี้นะฮะ พลังระเบิดน้ำแข็งตอนถัดไปเนี่ย ให้ลง spin นะครับ ให้ลงค่า spin ไว้ที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จะเรียน skill นี้ได้ขั้นสุดยอดนะครับผม อันนี้เราก็ได้ buff ที่จำเป็นแล้วนะครับ ก็จะมี delay นะครับผม delay บวยนะครับ กันธาตุนะครับ ใจแดงนะครับ เฟนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น buff ของเรานะ buff ติดตัวนะ อันนี้ buff เลือดนะครับ เพิ่มเลือดนะฮะ ไว้เลขศูนย์ ก็เดี๋ยวจะมี skill อื่นๆที่เราเอามาเสริมเนาะ ต่อไป ต่อไป ต่อไปยังไม่จบครับ มีช่องอื่นๆอีกนะครับ ช่องอื่นๆ skill ก็จะอยู่หน้าสองตรงนี้นะฮะ ให้เรียนทุก skill นะครับ ที่มีวงเล็บแบบตั้งรับอยู่ข้างหลังนะครับ ให้เรียนมาทุก skill เลยนะครับ แล้วก็อัพขั้นสุดยอดนะครับผม แล้วก็จะมี skill พลังแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้เรียนมาด้วยนะครับ แล้วก็เงาปีศาจนะครับผม โอเค เริ่มกันเลย skill แรกนะครับ อัพขั้นสุดยอดไปเลย ต่อไปพลังแม่เหล็กนะครับ สำคัญนะครับ skill นี้ อัพขั้นสุดยอดไปเลย พลังขั้นหนึ่ง ขั้นสอง ขั้นสาม เงา นี่ เรียนมาให้หมด แล้วก็อัพขั้นสุดยอดครับ ก็จะเหลือพลังขั้นสี่กับขั้นห้านะครับ จะอยู่อีกตัวหนึ่งนะ จะอยู่ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวสีดำๆนะ ยืนติดๆกันเลยนะ บางคนหากันไม่เจอนะ <laughs> พี่ skill level ร้อยหกสิบเจ็ดถึงสองร้อยสิบเจ็ดตรงไหนครับผมหาไม่เจอ จริงๆเขาอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ คือเราแค่มองข้ามเข้าไปเนาะ น่าสงสารมากนะครับ เป็น เอ็น พี ซี ที่ถูกมองข้ามตลอดนะตัวนี้ นี่ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ พลังขั้นสี่นะครับผม อัพขั้นสุดยอดนะครับ ส่วนพลังขั้นห้านะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องรอเลเวลสองร้อยหกสิบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเรียนได้เนาะ แล้วก็กำเงินมาด้วยนะครับ หนึ่งร้อย เอ็ม แค่นั้นนะครับ มีเงินก็เรียนได้นะฮะ skill นี้ โอเค ต่อไป แต้ม skill เราจะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ จะเป็นอีก skill หนึ่งในโหมดของโจมตีนะครับ สาย sprint เนาะ ที่ต้องใช้นะครับ จะเป็นยันนะครับ ตัวนี้ต้องมีนะฮะ ต้องมีแล้วนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ โดนยันแล้วนี่แบบ ยืนเอ๋อเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยันโกงมากนะ ให้เรียน skill แรกก่อนเลยนะครับ skill level หนึ่งนะครับ หาน้องก่อน นี่ไง ตัวนี้ยัน ยันเลเวลหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเนี่ย เขาจะให้เราเรียน skill level เจ็ดสิบเจ็ด ขั้นสี่ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเรียนได้ แล้วก็ skill level เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย เขาจะให้เราเรียน skill level หนึ่งขั้นสี่นะครับ นี่ อัพอะไรขั้นสี่ปึ๊บ นี่สามารถเรียนได้แล้วนะ เจ็ดสิบเจ็ด อัพเท่าไหร่นะ โอเค นี่ได้ยันแล้ว ยันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โอเค นี่ได้ยันแล้วนะครับ แต้มเราจะเหลืออยู่แปดสิบห้าเนาะ ซึ่ง จะยังไม่พอที่จะเรียน skill เอ่อ นี่นะฮะ skill พลังแม่เหล็กน้ำแข็งนะ เอ้ย พลังระเบิดน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าต้องเรียนข้ามอีกหลาย skill เลยนะครับ ก็ให้ข้ามไปก่อน เอาที่ว่าเรา พอเรียนพอใช้ไปก่อนนะครับ ต่อไป จะเป็น skill buff เสริมนะครับ ที่ผมจะเอามาเสริมเนาะ ก็จะมี skill นี้นะครับ เพราะว่า เราต้อง buff ให้เพื่อนในปาร์ตี้เนี่ย มีครบ สิบสาม buff สิบสาม buff นะครับ เพื่อที่ว่าจะโดน skill หนืดของอาชีพอื่นเนี่ย โดนแค่หนึ่ง skill อันนี้จะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากนะครับผม จริงๆ buff buff ที่ว่าต้องใช้อ่ะคือมีแค่นี้นะฮะ มีไม่เยอะครับ มีไม่เยอะ แต่ว่าเราต้องเอามาช่วยเพื่อนร่วมทีมนะครับ เพราะว่าอาชีพอื่นเขามี buff ไม่เยอะนะฮะ ผมก็จะเอา skill นี้มามาเสริมนะครับ ผมก็อัพขั้นสุดยอดไปเลย เพราะว่าได้ใช้เนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น skill level สามสิบเจ็ดนะครับ ให้อัพ skill อันที่สองเนี่ย เป็นขั้นสี่นะ ก็ตัวนี้นะครับ อัพขั้นสี่ก็จะสามารถเรียน skill level สามสิบเจ็ดได้ หาน้องก่อน อยู่ไหนน้องอยู่ไหน นี่ โอเค ก็เรียนเลย อัพเลยขั้นสุดยอด แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง skill ตัวนี้ skill level เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เรียนได้เลยนะครับ ใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่นะ นี่ผมซื้อมาผิดนะ ระวังด้วยนะครับ ดูชื่อ skill ให้มันดีๆเนาะ เดี๋ยวพลาดขึ้นมาจะเสียหายนะครับ นี่ได้ละ ก็อัพขั้นสุดยอดไปเลย ส่วนตัวโล่เนี่ยไม่ต้องเรียนมานะครับ เปลืองแต้ม skill เปล่าๆนะครับ ตัวโล่ เพราะว่ามันต้องเรียนข้ามหลาย skill นะครับผม ให้ข้ามให้ข้ามน้องมาเลยนะ โล่ไม่เอามานะ เอาแค่ที่ผมบอกก็พอ โอเค ก็ได้ skill มาครบแล้วนะครับ ที่ต้องใช้เนาะ ต่อไปผมจะเป็น trick นะครับ trick trick ของพระนะครับ ที่บางคนอาจจะรู้นะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวผมจะสอนไว้นะครับ เขาเรียกว่าการเลี้ยง skill ไฟฟ้านะครับ พลังแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเรามี skill ดีแล้วเนี่ย เราจะสามารถปล่อย skill ได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันจะไม่มี cooldown นะครับผม นี่ให้อ่ะเพื่อนๆนะครับ buff delay ก่อนนะครับ skill แรกนะครับผม แล้วก็เงาปีศาจนะครับ skill ที่สองนะครับ แล้วก็นี่นะครับ พลังแม่เหล็ก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเนาะ รอบนึง มียันไหม ไม่มี เรียนก่อน ซื้อก่อนนะ ตัวนี้นะครับ delay เงาปีศาจ แล้วก็พลังแม่เหล็กนะครับ เนี่ยครับ พอเราเรียน skill พลังแม่เหล็กแล้วเนี่ย skill อื่นที่เราใช้มันจะไม่ cooldown นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เราจะสามารถแบบ buff ได้เรื่อยๆเลย หรือว่าตัดได้เรื่อยๆเลย การเลี้ยง skill พลังแม่เหล็กให้ดูดีๆนะครับ เนี่ย พอเรา buff ไปแล้วเนี่ย มันจะ cooldown เสร็จก่อนนะครับ นี่ ให้เรารีบ buff ก่อนที่ตรงนี้จะหมดนะครับ นี่เห็นไหม เราก็จะ buff ได้เรื่อยๆเลย เนี่ยครับ ก็คือ skill หนึ่ง คำอวยพรจากพระเจ้า skill สอง เงาปีศาจ skill สาม พลังแม่เหล็กไฟฟ้า ตัวนี้เราต้องเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้ คืออย่าให้มันหมดนะครับ ก่อนที่จะหมดเนี่ยเราต้องแบบมา buff เรื่อยๆนะครับ อ่ะ เห็นไหม นี่เราก็จะสามารถเวลาเข้า fight นะ เข้า fight คู่ต่อสู้นะ มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เราก็จะปั่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหม พอจะหมดปุ๊บเราก็มา buff วิ่งหลบมา buff ก่อนนี่ ก็จะสามารถปั่นได้เรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็น trick นะครับ trick เห็นไหมครับ เวลาไปฟาร์มก็ได้บอสก็ได้นะครับ ถ้าเราทำได้เนี่ยก็จะปั่นได้แบบนี้เรื่อยๆเลย นี่จะหมดแล้วก็แบบ นี่ทำได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็เรียง skill ตามที่เพื่อนๆถนัดเนาะ ถนัดแบบไหนเราก็เรียงแบบนั้นนะ แต่ว่าวิธีเรียงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรียง skill ไม่ skill หมดนะครับ โอเค ส่วน buff เลือดตัวนี้จากเลือด ห้าพันห้าร้อย นะครับ พอ buff ปุ๊บ เลือด เจ็ดพันสองร้อย เลยนะครับ เพิ่มมาเยอะนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น skill จำเป็นเนาะ แล้วก็ยัน ก็ปั่นไปครับ ปาทวนไป ใส่หอกเข้าไป หาจังหวะยันเนาะ พอยันแล้วเนี่ย ให้ปาหอกตัวเนี้ย คือถ้าโดนสอง skill เนี้ยทำอะไรไม่ได้เลยครับ หนืดนะครับ หนืด ผมเคยโดนนะ เวลา เวลากิจกรรมแล้วเนี่ย คือแบบ ไม่ได้ออก skill เลยนะครับ โดนยันก่อน โดนยันก่อน แล้วก็พลังหอกสังหาร ตัวนี้ นี่ โห ยืนนิ่งเลย โอเค นี่ก็เรียน skill ของพระเสร็จแล้วนะครับผม ที่เหลือก็ ก็เรียง skill ตามที่เพื่อนๆถนัดนะครับ ถนัดแบบไหนก็เรียงแบบนั้นเนาะ แต้ม skill ที่เหลือก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเรียน skill พลังระเบิดน้ำแข็งนะครับผม ส่วนแต้ม status ที่เหลือนะครับ ณ patch ปัจจุบันนะครับ วันนี้ผมทำคลิปวันที่ สิบแปด เดือนสอง สองห้าหกหก นะครับผม แนะนำให้ลง dex นะครับ แนะนำให้ลง dex ให้หมดเลยนะครับผม ส่วนเลือดเนี่ย ยังไม่แนะนำให้ลงเท่าไหร่ เพราะว่าโดนท่าพาวอ่ะ คือมันแรงกว่าท่า sprint เยอะมากนะครับ ถ้าเราไม่ลง dex หรือไม่ก็จะเก็บไว้ลงเลือดสักร้อยหนึ่งก็ได้ ไม่เป็นไร เอาที่เราสะดวก ถ้าไม่งั้นก็ปรึกษาคนในกิลด์ดูก็ได้นะครับ ว่าแบบเอาไงดี แต่ถ้าให้ผมแนะนำ แนะนำให้ลง dex นะครับ ถึงเลือดเราจะน้อยเนี่ย เราก็ยังจะมีเอ่อพวกประดับกับตัวทับตัวนี้นะครับ เข้ามาช่วยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมใส่เต็มให้ดูเลยดีกว่า ใส่ทับเข้าไปเนาะ ที่เขาแจกมาฟรีนะครับ อันนี้ไม่ได้เสียเงินซื้อเลยเนี่ย ดีๆ นะ นี่ ก็เนี่ยครับ เลือดหนึ่งหมื่นนะครับ รวมบัฟเราแล้วก็เลือดหนึ่งหมื่นก็เล่นได้นะครับ ไม่แย่นะครับ เนี่ยครับ เลือดหนึ่งหมื่นนะ อันนี้ใส่ของหมดแล้วนะ เล่นได้สบายครับ พระเลือดหนึ่งหมื่นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการสอนเรียน skill อาชีพนักเวทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผม หรือไม่ก็คอมเมนต์ คอมเมนต์ได้เลยเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ